มีคุณเลิศชายจันผู้ชงครับให้การสนับสนุน
Round one ยกที่หนึ่ง
ฝ่าย แดงนั้นสดนะครับในขณะที่ฝ่ายน้ำเงินนั้นเก๋าครับ ยกแรกครับนี่เป็นมวยไทยกำหนดห้ายกครับ มวยไทย original นะครับ ภูเก็ตกับพังงาภูเก็ตกับนครศรีธรรมราชนะครับ กรรมการปรีชาจันเกตครับกรรมการผู้ตัดสินบนเวทีครับ เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่แหละครับ เมืองชลเล็กนั้น เคยมาโชว์ไว้ที่สนามมวยป่าตองแห่งนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลแหละครับ เป็นมวยขวาแต่มีเท้าหน้าดีครับมีซ้ายหน้านั้นออก อาวุธได้รุนแรงนะครับ เจอแข้งขวาเลยครับ ขาวสดรอจังหวะอยู่แล้วครับ ขยับเข้ามาเล่นงานทาล่างก่อนครับเมืองชลเล็ก ขาวสดยังรอจังหวะอยู่ครับ ขาวสดนั้นมาจากนครศรีธรรมราชนะครับได้เก๋ากระดูกประสบการณ์นั้นเหนือกว่า วันนี้เก๋ากระสดแล้วครับโอ้โหจังหวะจะเตะซ้ายครับเจอถีบเลยครับ นี่แหละครับลูกเก๋าของขาวสด สายของเมืองชลเล็กนั้นยังไม่เข้าเป้าครับ เรากำลังติดตามชมทางผ่านทางช่อง YouTube PATONG BOXING STADIUM นะครับ และใครที่ติดตามผ่าน Facebook นี้เราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ยกแรกนั้นยังขยับหาช่องเข้าทำกันอยู่ครับ กระแทกหมัดเย็บซ้ายทำลายจังหวะของรุ่นพี่เลยครับเมืองชลเล็ก แล้วพยายามจะลงล่างครับ ขาวสดรอจังหวะ ลงล่างก่อนครับเมืองชลเล็กทักทายด้วยแข้งขวาแล้วครับ เป้าหมายนั้นอยู่ที่บริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายของรุ่นพี่ครับรุ่น จังหวะกระแทกหมัดเย็บซ้ายของขาวสดครับ กระแทกหมัดเย็บซ้ายเพื่อทำลายจังหวะแล้วครับแต่ ยังออกอาวุธไม่ถนัดครับ ยังจับจังหวะกันอยู่ เมืองชลเล็กพยายามจะเดินเข้าหาแล้วครับ ยังคงใจเย็นด้วยกันทั้งคู่ โอ้โหครับจังหวะกระแทกหมัดเย็บซ้ายเจอแข้งซ้ายหน้าเลยครับ เมืองชลเล็กนั้นรอจังหวะอยู่แล้วครับ แม่เป็นเด็กภูเก็ตนะครับแต่ใช้ชื่อเมืองชลเล็ก อย่างสามขุมเข้าใส่รุ่นพี่เลยครับเมืองชลเล็ก โยกขยับ ขาวสดวางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนครับคนละดอกคนละทีเลยครับ ลงทุนเลยครับดอกนี้ของเมืองชลเล็ก คุณมาผมไปเลยครับ หมดยก ที่หนึ่งครับ
At the round one.
ยกที่สอง
เดินทางมาถึงยกที่สองของมวยคู่ที่สองของรายการครับฝ่ายแดงนั้นเมืองชลเล็กเกียรติกำไลหยกกับขาวสด เจ พี พี มวยไทยครับ ศึก พี เค วันมันเดย์ไนท์ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่
Round two.
สิบแปด มีนาคมครับฝีมือการทำงานของโปรเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่า นิพนธ์วิชัยดิตครับ ยกที่สองขยับเข้าหาเลยครับพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับเมืองชลเล็ก วางซ้ายเจอขวาสวนเลยครับ ขยับเข้าหา ซ้ายนั้นวัดระยะทำลายจังหวะวางแข้งซ้ายสวยเลยครับโอ้โห เอาละครับของหนักของแรงมาแล้วครับแข้งซ้ายของเมืองชลเล็กแล้วทิ้งด้วยหมัดโอ้แล้วลงล่างเอาออกการสะดุ้งให้เห็นหรือเปล่าครับพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับขาวสด เมืองชลเล็กเล่นงานฐานล่างเลยครับเจอบอเลยโอ้โหกระแทกหมัดแยบซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วลงล่างตามสูตรเลยครับโอ้โห ขาวสดพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเอาละครับแลกกันคนละดอกคนละทีใครดีใครอยู่โอ้ย เตะอย่างนี้เหมือนโค่นต้นรังเลยครับโอ้โห จังหวะแรกนี่ เมืองชลเล็กนั้นรู้จังหวะเลยครับ แล้วโอ้โหกรรมการปรีชาจันเกตครับ
Knock out at the round two.
ดูอาการของขาวสดแล้วไม่ไหวจริงๆครับ นี่ครับสดเหลือ เกินครับเมืองชลเล็ก
For the winner in the red corner.
เกียรติกำไลหยกครับ เอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ลงมาในยกที่สองครับโอ้ ความสดนะครับเดี๋ยวเราได้ดูภาพมันๆกันครับ นี่ก็พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับแต่จังหวะลงล่างของแกครับ ประเภทใครดีใครอยู่แล้วครับขยับมาลงล่างอีกแล้วครับ แล้วแกพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาครับ ต้องบอกว่าไพ่ใบสุดท้ายครับแต่โอ้โหโดนนี่ครับโดนหนักๆแรงๆเลยครับ เหมือนโค่นต้นรังเลยครับ ถอนรากถอนโคนเลยครับแล้วเกมจบเลย ยอดเยี่ยมครับ นี่ครับกรรมการดูอาการแล้วไม่ไหวครับ เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ